สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ วันนี้โบนัสขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ พี่ๆทุกคนถ้าใครอยากกินแฮมเบอร์เกอร์สามารถมาอุดหนุนโบนัสได้เลยใช่ไหม นี่อ้าว
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าเรามาแล้วพี่โบ มีคนมาสั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วครับ
เอาแฮมเบอร์เกอร์ถ้วยหนึ่งค่ะโอ๊ยอันหนึ่ง
อ่า เอาแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งอันนะคะพี่โบทำแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหมอ่ะคุณลูกค้าถ้าอย่างนั้นคุณลูกค้าเข้าไปช่วยพี่โบทำได้เลยนะ
ค่ะ
เอ๊ะ
โอ้มีอะไรให้คุณลูกค้าช่วยไหมคะ
นะนี่ทุกคนเดี๋ยวแม่จะลองช่วยพี่โบทำแฮมเบอร์เกอร์ดูนะ ว่ามันจะออกมาหน้าตายังไง
ต้องจ่ายตังค์ก่อนไหมคะ
อ่ะพี่โบ ลูกค้าจ่ายตังค์ลูก ลูกค้าจ่ายตังค์เร็วๆรับตังค์หน่อยเร็ว
แฮมเบอร์เกอร์น่าจะมา
นี่
นี่ค่ะ
อ้าวหมวกของหมวกของเชฟหลุดแล้ว อ้าวเอาออกได้ไหมนี่ทุกคนค่ะเอาพี่โบรับตังค์ไปแล้วถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวแม่กับพี่โบนะ ทุกคนจะขอทำเบอร์เกอร์ส่งให้ลูกค้าก่อนนะ เอาผักใส่ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเอามะเขือเทศนะ
โอ้มันทำแบบนั้นไม่ได้นะคะมันต้องแบบนี้ค่ะ
นี่ อ่าคุณลูกค้าใส่ชีสด้วยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่าตอนนี้เรามีผักนะคะ ทุกคนมีชีส แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะอ้าวพี่โบบอกว่าปิดเลย อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ผักแล้วกันนะอ้าวคุณลูกค้า
อ่ะลูกค้าทำเองแล้วค่ะ
เอาเบอร์เกอร์ผักว้าว ดี ว้ายเบอร์เกอร์ของพี่พลอยอะไรเนี่ย
เละแล้วค่ะ
เละแล้ว
ต้องเอาตังค์คืนนะคะ
นี่ เอ้า
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่โบลูกค้านะคะขโมยเงินของพี่โบออกไปแล้ว
เอาใหม่ได้ไหม แต่ว่าต้องเอาชีสด้วยนะ
พี่โบ พี่โบแม่ขอน้ำหน่อยครับ แก้วหนึ่ง อ่าพ่อค้าคะขอน้ำหน่อยแก้วหนึ่งขอน้ำหน่อยค่ะ แก้วหนึ่งค่ะพ่อค้า นี่ทุกคนร้านแฮมเบอร์เกอร์ของพี่โบนะ มีเครื่องให้เลือกสรรมากมายเลย น้ำมายัง เอาน้ำมาแล้วขอบคุณค่ะมากินยำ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 คืนคร
โอ้มีสองแบงค์แล้วค่ะ
ับนี่อ๋อตอนนี้นะคะพี่พลอยได้เงินมาสองแบงค์แล้วนะคะ เพื่อที่จะทำการซื้อแฮมเบอร์เกอร์จากร้านของ
เอาไหมแคร์ซื้ออ่ะ
จิกโบนัส
แคร์ซื้อแคร์เอาไปเลย
อ้าวพี่เค
เอาเฮ้ย
มาแล้วน้ำให้ลูกค้าเหรอ ขอบคุณนะคะสำหรับน้ำนะคะ อันนี้ช่วยให้สองอันเลยเหรอทำไมพ่อค้าร้านนี้ใจดีจังเลย เอ้าให้อีกแล้ว เจ้นี่วันนี้นะคะ
อยากอยากกินอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ชีสค่ะ
โอ้ย ตอนนี้นะคะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะกำลังจะปิดลงแล้ว ลูกค้าเอาอะไรคะพี่เค
แฮมเบอร์เกอร์ใส่วาซาบิใส่ มะเขือเทศใส่ผักกุ้งกุ้งแล้วก็ใส่นี้
อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พี่ว่าโบนัสน่าจะลืมนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่เคเอาอะไรบ้างบอกได้เลย เบอร์เกอร์ใส่อะไรเอาใส่เลยครับใส่เลยใส่เองได้เลย เออ แล้วก็เอาเอาอะไรอีก
เนื้อ
เนื้อเอาผักด้วย ผักแล้วก็ปิดกันเลยอ่าพี่โบคิดตังค์แล้วจ่ายตังค์พี่โบด้วย อ่าโอเค คุณลูกค้าจ่ายตังค์ด้วย โอเค เอาบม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 คุณลูกค้าแฮมเบอร์เกอร์อร่อยไหม นี่ ลูกค้าออกไปแล้วนะคะ ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วลูกค้าก็ออกไปแล้วนี่ เดี๋ยวนะวันนี้นะคะ ร้านร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะของจิ๊กกะโบนัส
ไม่ใช่ สั่งชีสไม่ได้สั่งหมู
ขอตัวปิดไปก่อนนะวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ใครคะ ให้โบนัสด้วย บ๊ายบายจุ๊บ